เนี่ยอะไรต่ออะไรต่างๆก็เป็นเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมา แต่เอาเถอะยังไงก็ตามเนี่ย เราก็มั่นใจบารมีขององค์หลวงตา ด้วยความเมตตาที่ท่านแผ่กระจายออกไปสู่ผู้คนทั่วไป คณะศิษยานุศิษย์แล้วก็ท่านทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติมากมายไกลกอง เพราะงานอันนี้เพื่อองค์หลวงตาเนี่ย แม้จะเพิ่มขึ้นมาก็ตามแต่เราก็พิจารณาเพิ่มเท่าที่จำเป็น เราไม่ได้เพิ่มซะจนแบบฟุ่มเฟือยแบบแบบหลงลืมลืมเนื้อลืมตัวเราไม่ได้เพิ่มอย่างนั้น เพราะแต่ละอย่างที่จะเพิ่มเราก็ได้มาพิจารณากันในคณะกรรมการได้มาถกเถียงกันได้มามาชี้ทั้งส่วนดีส่วนเสียทั้งส่วนสิ้นเปลืองส่วนอะไรต่ออะไรจะตัดทอนยังไงเราก็มาพิจารณาลงใจแล้วก่อนที่เราจะอนุมัติ เพราะในการอนุมัติอะไรก็ตามเราคิดว่ามันอนุมัติด้วยความรอบคอบ มันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นมีขึ้นมา เพื่อเสริมเสริมเจดีย์อันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็พิจารณาแล้วว่าเราเราก็ตามพิจารณาด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นมามันเกิดขึ้นมาด้วยความจำเป็น แล้วก็เกิดขึ้นมาเพื่อเสริมเจดีย์เพื่อองค์หลวงตาของพวกเรา เพราะฉะนั้นเมื่อทำเพื่อองค์หลวงตาแล้วก็ทำด้วยเหตุด้วยผลด้วยความจำเป็น ก็มีความเชื่อมั่นว่าบารมีขององค์หลวงตาเนี่ย จะแผ่กระจายนำมามาซึ่งความสำเร็จ ได้แน่นอน อันนี้ก็มีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นแม้จะอนุมัติไปแม้จะมันจะมีสิ่งที่เพิ่มมา มันก็ไม่ได้หนักใจไม่ได้คาใจอยู่ ไม่ได้คาใจจนกระทั่งเป็นความวิตกว่าเอ๊ะมันจะมามันจะไม่มีมันจะไม่มีจ่ายไม่มีไอ้นั้นมันจะขาดมันจะค้างค้างอะไรต่ออะไรมันไม่วิตกอย่างนั้นเพราะก็เชื่ออยู่ในบารมีขององค์หลวงตาอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้พวกเราที่ได้ทำเพื่อองค์หลวงตาเนี่ย ไม่ว่าจะเล็กน้อยจะมากจะอะไรต่ออะไรก็ตามแต่ตามตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคน แม้เราไม่มีไม่ได้ไม่เราขาดเขินเรื่องเรื่องทรัพย์แต่เรามีกำลัง เราก็ช่วยด้วยกำลังแม้เรามีทรัพย์เราก็ช่วยด้วยกำลังทรัพย์เราช่วยด้วยกำลังความคิดเราช่วยด้วยกำลังวาจา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นความสำเร็จเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นมาด้วยความสามัคคีด้วยความพร้อมเพรียงเป็นหนึ่งเดียวอันเดียวกัน ถ้าเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราทำด้วยความพร้อมเพรียงมีแนวคิดอันเดียวกัน จะใหญ่โตขนาดไหนก็สำเร็จ ขออย่างเดียวอย่าไปขัดขวางอย่าไปสะดุดแข้งสะดุดขากันอย่าไปปัดแข้งปัดขากัน เดี๋ยวเหมือนที่หลวงพ่อเคยพูดอยู่ให้เล่าให้ฟังถึงเรื่องเสนียดใช่ไหมล่ะขออย่างเดียวระมัดระวังอย่าให้ตัวเสนียดมันลงอย่าให้ตัวเสนียดมันเกิดขึ้นในวงงานของพวกเราแต่นั้นนะ ทำยังไงยังไงก็ต้องสำเร็จแน่นอนเลยด้วยพลังความสามัคคีด้วยพลังแห่งความพร้อมเพรียงกันของพวกเรา รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน งานจะใหญ่โตงานจะยังไงก็ต้องก็ต้องสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วเมื่อสำเร็จขึ้นมา พวกเราเองก็จะภูมิใจ ภูมิใจในในส่วนหนึ่งที่พวกเราก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือ จึงก่อเกิดเป็นความสำเร็จ เหมือนกับในเงินหนึ่งร้อยบาท แม้เราสละออกไปสตางค์หนึ่ง ไอ้ร้อยบาทมันสมบูรณ์ก็เพราะไอ้สตางค์เดียวของเรานี่แหละ ถ้ามันขาดสตางค์เดียวของเราเป็นไอ้ร้อยบาทอาจจะไม่สมบูรณ์ในความเป็นร้อยบาทใช่ไหมล่ะ อันนี้เหมือนกันเจดีย์นี้เหมือนกัน พวกเราได้สละอะไรต่ออะไรได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจะมากจะน้อยอะไรต่ออะไรก็ตามมันก็สำเร็จด้วยส่วนของเราด้วย อันนี้แหละเมื่อเราพวกเราได้ทำแล้วก็พากันภูมิใจ พากันภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำเพื่อองค์หลวงตา เพื่อยก องค์หลวงตาขึ้นมาให้เป็นแบบอย่าง ต่อผู้คนที่จะเข้ามาสัมผัสเข้ามาได้ศึกษาเข้ามาได้พบได้เรียนรู้ได้เป็นคตินำไปประพฤติปฏิบัติในในการดำเนินชีวิตของเขา แล้วก็เป็นถาวรวัตถุที่มั่นคงมากการสร้างเจดีย์นี้ สร้างอย่างมั่นคงมากเลย อายุนี่มันจะยืนยาวไปถ้าพวกเรายังเกิดอีกนะระลึกชาติได้ก็คงจะลึกลึกระลึกได้อะนี่เราเราได้มาร่วมไม้ร่วมมือทำไว้เราก็จะมีความภูมิใจ มันจะเป็นบุญตลอดไป ตราบใดก็ตามองค์เจดีย์นี้ยังยืนอยู่คู่แผ่นดินอันนี้ ผู้คนที่ได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาสัมผัสเออปลูกศรัทธาเพิ่มพูนขึ้นมาแล้วก็ได้แนวทาง ขององค์หลวงตาเนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเขาในการปฏิบัติธรรม ให้ก็ให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปมันก็เกิดก่อเกิดมาเป็นบุญต่อพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าเราได้สร้างถาวรวัตถุเจดีย์อันนี้ไว้ เหมือนกับเจดีย์อันนี้เป็นทุนทรัพย์ตั้งอยู่ เข้าไว้อยู่ในธนาคาร มันก็จะแตกดอกมาตลอดแตกมาเป็นบุญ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 ให้พวกเรา ได้เสวยอยู่ตลอดไปอย่างแน่นอน อันนี้ก็ให้พวกเราพากันภูมิอกภูมิใจในสิ่งที่เราได้ได้กระทำไว้ แล้ว แล้วที่ยังเหลืออยู่นี้ พวกเราก็พากันร่วมไม้ร่วมมือตามกำลังความสามารถของเราไม่ว่าจะกำลังกายกำลังวาจากำลังความคิดหรือกำลังทรัพย์ของพวกเรา พากันช่วยร่วมมือไม้ร่วมมือกันแนวความคิดแนวเดียวกัน มันเรียกนำพาไปสู่ความสำเร็จสำเร็จเมื่อไหร่พวกเราจะภูมิใจที่สุดในสิ่งที่พวกเราได้กระทำ แม้องค์หลวงตา ท่านจะเข้าสู่นิพพานก็ตามเถอะ แต่ด้วยบารมีธรรมของท่านที่ยังแผ่ปกคลุมคณะศิษยานุศิษย์ ถ้าพูดถึงล้วงออกมาเป็นเป็นจิตใจก็จะมีแต่ความปลื้มปิติภูมิใจในความมีพวกเราเป็นศิษยานุศิษย์ที่พวกเราได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อองค์หลวงตาด้วยการสร้างด้วยการร่วมไม้ร่วมมือให้ก่อเกิดเป็นถาวรวัตถุอันนี้ แต่หลักสำคัญอันหนึ่งก็อย่าอย่ามองแต่ภายนอกให้มองย้อนเข้ามาถึงภายในตัวของเราเอง ให้ตัวของเราจะต้องเป็นผู้ที่หนักแน่นมั่นคง อยู่ในข้อวัดอยู่ในข้อปฏิบัติที่องค์หลวงตาท่านได้ปฏิบัติได้มาเป็นแบบอย่างแก่พวกเราแล้วท่านได้เน้นน้ำเน้นเน้นย้ำสอนพวกเราอยู่ตลอดเวลาให้พวกเราปฏิบัติอย่างนั้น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 นะ พวกเราอย่าลืมจุดนี้ ไม่ใช่เพ้อเพลินไปในด้านวัตถุเพ้อเพลินไปในด้านภายนอกจนลืมภายใน ผลที่สุดภายนอกแม้มันจะเจริญมันจะสวยงามขนาดไหนแต่ภายในล้มเหลว ที่องค์หลวงตาท่านได้เปรียบเทียบท่านได้พูดอยู่เสมอว่าเหมือนกับเหมือนกับผ้าทองห่อขี้นั่นนะเห็นไหม ข้างนอกโก้หรูหราสวยงามแต่ข้างในมีแต่ปฏิกูล เห็นไหมเราพากันมีวัตถุถาวรวัตถุสวยหรูงามแต่พวกเราเป็นลิงเป็นค่าง หยาบกระด้าง หาความเป็นมีอาจมีธรรมไม่ได้เลยอันนั้นแหละที่หลวงตาท่านว่าเหมือนผ้าทองห่อขี้ มันไม่ได้มีเป็นมงคลมันไม่ได้มีความหมายเลยถ้าเป็นอย่างนั้น นะภายนอกโก้หรูภายในก็ต้องโก้หรูด้วย ภายนอกสมบูรณ์ภายในต้องสมบูรณ์ด้วย จึงจะสมกับที่พวกเราได้ปฏิบัติเพื่อองค์หลวงตาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อองค์หลวงตา แล้วการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อองค์หลวงตาด้วยการด้วยการบูชาทั้งด้านอมิตร คือด้านวัตถุต่างๆและด้วยการปฏิบัติบูชาคือด้วยตัวของเราเองเอาตัวของเราเองเป็นประดุจดังดอกไม้ธูปเทียน บูชาองค์หลวงตาด้วยการปฏิบัติ ถ้าเรามีความสมบูรณ์ด้วยการ ทั้งด้านอมิสบูชาทั้งปฏิบัติบูชาต่อผู้ที่ควรบูชาคือองค์หลวงตาของพวกเรา จะเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งดังเช่นในมงคลสูตรสามที่แปดประการท่านท่านกล่าวไว้ว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลุมุตตมัง บูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลนั้นสูงสุดเพราะนั้นองค์หลวงตานั้นเป็นบุคคลที่ควรต่อการบูชาอย่างยิ่งโดยเฉพาะสำหรับหมู่พวกเราคณะศิษยานุศิษย์ แล้วเราก็ได้บูชาองค์ท่านด้วยความสมบูรณ์ทั้งอมิสบูชาและปฏิบัติบูชา นี่แหละจะเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งใหญ่ แล้วมงคลนี้จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสุขความเจริญการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเราก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอนให้พวกเราตั้งความเชื่อมั่นลงไปอย่างนี้แล้วก็พากันประพฤติปฏิบัติให้มั่นคงตลอดไปเด้อทุกท่านทุกคน